สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a card กันนะ แต่ว่าเป็นการ Pick a stone นะ คือมีสามหินสามสีให้เลือกนะคะ ในหัวข้อที่ว่างานของคุณจะรุ่งไหมนะ หินสีดำ หินสีเหลืองนะคะ แล้วก็หินสีขาว ถ้าหินก้อนไหนตรงกับพลังงานของคุณที่สุด ก็เลือกหินก้อนนั้นไปเลย เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวหินสีดำนะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ว่าเลือกหินสีดำนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเรื่องของงานนะ ไปฟังกันเลยนะคะ คุณได้ Six of Pentacles นะคะ เป็นไพ่หกเหรียญนะ ในลักษณะการทำงานของคุณนะคะ คุณจะชอบงานที่มั่นคงมากๆนะ หมายถึงว่ามีสเต็ป มีขั้นตอนนะคะ ไม่ได้ผิดแปลกไปจากธรรมดานะ ไม่ชอบงานอะไรที่ท้าทายมากนะคะ ชอบทำงานแบบเดิมๆนะคะ หมายถึงว่างานที่มีขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ชอบที่จะสอนคนอื่นให้ความช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าจะให้บริการคนอื่นนะ จะได้ผล จะได้ผลตอบแทนกลับมาหรือว่า หรือว่าไม่ได้ยังไงนั้นคุณไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะ แต่ว่าคุณชอบที่จะเข้าไปช่วยเขา แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าลักษณะการทำงานของคุณก็มักจะมีคนอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยคุณอยู่เสมอนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นลักษณะงานของคุณที่ทำ ถ้าตรงนี้น่าจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ อาจจะหมายถึงเป็นข้าราชการหรือเป็นคนที่ทำงานในภาครัฐนะคะ ในองค์กรของรัฐ อาจจะเป็นลักษณะนั้นนะคะสำหรับคนที่เลือกหินสีดำนี้นะ ส่วนสภาพแวดล้อมในการทำงานของคุณก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าหนักใจนะคะ จากหกเหรียญก็กลายเป็นเก้าเหรียญเลยนะ ก็คือหมายความว่าทั้งที่ทำงานของคุณก็มั่นคงสุดๆเลยนะ คือแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยให้คุณรู้สึกแบบกังวลใจทั้งหัวหน้าก็ดีนะ แล้วก็ลูกน้องก็ดีนะคะ รวมทั้งงานของคุณก็คือคือคุณมีความสุขกับการที่คุณได้ทำงานในการคุณมีความสุขกับการที่คุณได้ทำงานงานนี้มากๆนะคะ ถ้าเป็นคนที่เปิดธุรกิจส่วนตัวนะ ก็คืองานของคุณก็ไปได้อย่างราบรื่นนะ คือแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรเลยงานก็ได้เงินมาโดยที่รอรับแต่ผลกำไร ตอบแทนมาแต่ละเดือน หรือตอบแทนมาแต่ในทุกๆวันนะคะ เป็นงานในลักษณะนี้นะ คือเป็นงานที่มั่นคงนะคะ มีความสุขมากนะคะ ตอนนี้ในการทำงานของคุณนะ คนที่เลือกหินสีดำนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหามั่งนะคะ ปัญหาของคุณก็คือเอ่อเป็น The World นะคะ แล้วก็มี Three of Wands นะคะ ในเรื่องของปัญหาในการทำงานหรือว่าความท้าทายในการทำงานของคุณน่ะ ก็คือคุณอาจจะติดอยู่ในกรอบของคุณมากเกินไป คุณรู้สึกว่าคุณตัวคุณนะคะ มีความสุขนะคะ กับการที่คุณได้ทำงาน คุณก็จะไม่กระตือรือร้นไปมากกว่านี้ ทั้งที่ศักยภาพของคุณเนี่ยมันไปได้มากกว่านี้นะคะ คือการพัฒนาในงานหรือว่าอะไรหลายๆอย่างอะทั้งเรื่องของการลงทุน คุณก็สามารถที่จะลงทุนมากกว่านี้ได้ แต่คุณก็ไม่ทำ คุณก็หยุดอยู่แค่นี้นะคะ หรือคุณสามารถที่จะเติบโตไปมากกว่านี้ เช่นอาจจะก้าวขึ้นไปเป็นหัวหน้าได้ แต่คุณก็ไม่อยากไป คือคุณพอใจกับสิ่งที่คุณมีอยู่นะเท่านี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นข้อจำกัดนิดนึงในตัวคุณเองว่าเป็นสิ่งที่ว่า เอ้ย ก็ฉันพอใจแล้วกับสิ่งกับงานที่ทำ ทั้งๆที่ศักยภาพของคุณน่ะมันมีสามารถที่จะเดินไปได้ไกลกว่านี้ได้นะคะ และงานนะคะ ก็สามารถที่จะไปไกลกว่าที่คุณคิดนะคะ คุณติดอยู่ในกรอบของตัวเองนะคะ ว่าคุณกรอบความสุขของตัวเองอะกรอบความพึงพอใจของตัวเองว่าคุณไม่อยากที่จะไปไหนแล้วนะ คุณอยากพอใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ แต่ณเวลานี้งานของคุณน่ะสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อีกนะคะ อาจจะมีใครมาชวนคุณลงหุ้นหรือว่าเขาขอมาร่วมกิจการกับคุณหรือขยายกิจการ แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่าคุณยังไม่อยากที่จะทำตรงนั้นนะ ทั้งๆที่งานของคุณเนี่ยมันจะไปได้ไกลมากนะคะ เห็นไหมว่าจากหกมาเก้านะคะ แล้วก็ได้ The World ด้วย แล้วก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันมั่งนะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเอาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ ไพ่หกถ้วยนะคะ คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับตรงนั้นนะคะ ยังไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นนะ ยังรู้สึกว่า งานของคุณมัน ช่างมีความสุขเหลือเกินนะ แล้วคุณก็มองดูอดีตที่ผ่านมาของคุณตั้งแต่คุณเริ่มเข้ามาทำงานณที่นี้จนถึงปัจจุบันน่ะ คุณพร้อมคุณสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะคะ หรือว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นเจ้าของ เอ่อ เป็นนายของตัวเอง คุณก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนฉันอาจจะไม่มีอะไรเลย แต่ณวันนี้คุณได้ เติมเต็ม คุณได้อิ่มเอมกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณได้ผ่านความยากลำบากตรงนั้นมานะ ก็ และสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขอยู่กับงานของคุณตรงนี้นะคะ ไพ่ได้บอกคุณว่าขอให้คุณได้เปิดรับนะคะ คนอื่น ความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะ งานของคุณอาจจะพัฒนาหรือว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปมากกว่านี้ แต่ว่าก็ อาจจะเป็นเพราะตัวคุณเองนะ ที่อาจจะ มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ บางครั้งอาจจะมากเกินไปนะ ทำให้ปิดลับนะคะ ไม่ยอมรับฟังคนอื่น เพราะว่าคุณคิดว่างานของคุณมันเพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบในสิ่งที่คุณคิด แต่จริงๆแล้วการเปิดรับ ฟังข้อคิดเห็น ของคนอื่นนะคะ ก็จะทำให้งานของคุณน่ะดีขึ้นนะคะ ปรับปรุงงานได้ดีขึ้น แล้วก็ได้ผลกำไรมากขึ้นก็ เป็นไปได้นะคะ เอาเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ว่า จะบอกว่าอย่างไรสำหรับเพื่อนๆหินสีดำนะคะ เป็น protection นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่กำลังบอกคุณว่าคุณมีศักยภาพในความรักในงานของคุณ แล้วก็มี ในเรื่องของการปกป้องดูแลงานของคุณเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใจเกี่ยวกับงานของคุณเลยนะคะ งานของคุณไปได้ราบรื่นแล้วก็รุ่งแน่นอนนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาว กองที่หนึ่งหินสีดำนะคะ โชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวหินสีเหลืองนะ เรามาดูกันว่างานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ เป็น The Hermit นะ หนึ่งนะ High Priestess Eight of Pentacles นะคะ Eight of Wands อ่ะ โอเคเพื่อนๆชาวหินสีเหลืองนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบทำงานแบบทำงานคนเดียวอะ่ะ ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใคร ชอบทำงานแบบคิดคนเดียวนะคะ แล้วก็ เป็นงานลักษณะที่ว่า ไม่ต้องการให้ใครมารบกวน ไม่ต้องการที่จะมีลูกน้อง ไม่ต้องการความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ ใช้ความคิดเห็นของตัวเอง เพื่อที่จะสร้างสรรค์งานตรงนั้นให้ ออกมานะคะมองว่า เพื่อนๆชาวหินสีเหลืองนี้น่าจะเป็นคนที่ทำงานในด้านของอาร์ตนะคะ เป็นงานศิลปะหรืองานที่เป็น งานอิสระนะคะ งานที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องมีเจ้านาย ไม่ต้องมีลูกน้องนะคะ คอยที่จะมาสั่ง หรือว่าคอยที่จะมาบอกว่าต้องทำอย่างนู้นต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้น คือคุณจะไม่ชอบทำงานแบบนั้น แล้วคุณก็ไม่ชอบทำงานที่มันมีสเต็ปมีขั้นตอนมีอะไรต่างๆไม่เอา เพราะว่าคุณจะค่อนข้างที่จะ ยึดสิ่งที่อยู่ในใจของคุณน่ะ คุณก็จะทำงานตามที่คุณอยากจะทำ อาจจะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะ แต่ว่า ก็จะไม่ใช่ในลักษณะนั้น แต่คือคุณคิดว่าการสร้างสรรค์ผลงานที่ออกมาให้คุณน่ะ คุณอยากจะทำให้ดีที่สุดให้ถึงจุดที่ perfect ที่สุด แต่ไม่ต้องมีใครมาสั่งคุณต้องแก้ตรงนี้นะ ต้องแก้ตรงนู้นนะ ต้องทำให้มันดีขึ้น หรือมีใครมาตำหนิงานที่คุณทำผลงานของคุณ คุณไม่ชอบเลยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่รักงานของคุณมากนะ คุณคิดว่าคุณสามารถที่จะใช้สติปัญญาของตัวเอง ความสร้างสรรค์ของตัวเอง ศิลปะของตัวเองเนี่ยในการทำงานของคุณให้บรรลุผลสำเร็จได้นะคะ อันเนี้ย งานของคุณนะเวลาเนี้ยคุณค่อนข้างที่จะใช้ความคิดตรงนั้น ความเป็นครีเอทีฟตรงนั้นมากๆนะคะ ในงานที่คุณทำนะ ตอนนี้นะ เป็นลักษณะนั้นนะคะ ถามว่าความท้าทายที่อยู่ในงานของคุณหรือว่าคุณมีอุปสรรคอะไรบ้างไหม คุณเป็นคนเก่งมากนะคะ ประสบการณ์สั่งสมให้คุณ คุณอาจจะเป็นคนที่สะสมประสบการณ์มาตั้ง ในตั้งแต่การทำงานตอนนี้คุณกำลังใช้ตรงนั้นนะ เป็นงานที่ทำแบบซ้ำๆเดิมๆ แล้วทำให้คุณสามารถที่จะมีรายได้ตรงนั้นเกิดขึ้นมา เป็นทำแบบเดิมอะแล้วก็ได้เงินมากขึ้น แต่ไอ้แบบเดิมอะไม่ใช่แบบเดิมทุกวัน แต่เป็น แบบเดิมที่มี คุณค่าขึ้นแบบเดิมที่พัฒนาผลงานของคุณได้ดีขึ้นนะคะ คุณได้ถึงแปด แปดเหรียญนะ ซึ่งหมายความว่า เป็นงานที่ดีมากอะนะ ให้รายได้ด้วย แล้วงานตรงนั้นไม่ใช่งานประจำนะคะ เป็นไม่ใช่งานที่อยู่ใน บริษัทประจำตรงนั้น งานที่ซ้ำๆเดิมๆทำเป็นสเต็ปขั้นตอนทุกวันไม่ใช่ เป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เป็นงานที่จะต้องใช้แรงบันดาลใจจากข้างในออกมานะคะ ในเรื่องของตัวงานของคุณเนี่ย เมื่อคุณเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะมีงานชิ้นใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ คุณทำงานเป็นชิ้นๆนะคะ หมายถึงว่าแล้วคุณก็จะได้เงินกลับมา เหมือนกับเป็นการขายของออกไป แล้วคุณก็ได้เงิน แล้วคุณก็ไปสร้างสรรค์ชิ้นงานใหม่ แล้วก็กลับมาได้เงินใหม่นะคะ โดยงานตรงนั้นจะใช้ความคิด เห็นไหมว่า เป็นความคิดหมดเลย ทุกคนไม่มีใครลืมตาแล้วก็หันหน้าออกมามองเลย เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ต้องใช้สิ่งที่อยู่ภายใน เห็นว่าฝีมือทั้งฝีมือที่ต้องทำเนี่ยมาจากจิตวิญญาณข้างในของคุณที่สร้างสรรค์ผลิตผลงานออกมา และตรงนั้นทำให้คุณได้เงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ และชัยชนะก็เกิดขึ้นกับคุณนะ Six of Wands นะคะ แม้ว่างานงานของคุณเนี่ยไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะมีคู่แข่งหรืออะไร แต่คุณยืนเป็นที่หนึ่งแล้วอะแต่ว่าการที่คุณมาถึงจุดจุดนี้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเอ่ออยู่ๆแล้วคุณกระโดดขึ้นมาถึงแบบ หกไม้เท้าได้นะ อยู่บน การชื่นชมผลงานของคุณไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคุณได้ใช้ความสามารถการพัฒนาความสามารถของคุณ จนคุณมาถึงขั้นขั้นนี้นะคะ คุณรักงานที่คุณทำมากๆนะ ประสบการณ์ที่คุณสั่งสมขึ้นมานะคะทำให้คุณสามารถที่จะไปเป็นอาจารย์สอนคนอื่นได้นะ ซึ่งตอนนี้คุณก็คิดอยู่ว่าคุณจะควรที่จะ พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งตรงนั้นดีไหม คือเปลี่ยนไปงาน อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่ง อาจจะเป็นโปรเจกต์ย่อยๆของคุณมาแทนที่จะเป็นการทำงานแบบเหมือนขายเป็นชิ้นงานนะคะ แต่ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็นงานที่คุณรักเช่นเดียวกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ว่าไพ่ Oracle จะบอกคุณว่าอย่างไรสำหรับคำแนะนำจาก ไพ่ Oracle นะคะ Realization นะคะ ก็คือทุกอย่างต้องมอง โลกตามความเป็นจริงนะคะ เขาอยากให้คุณมองโลกแห่งความเป็นจริงอะ เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะ ใช้ความสร้างสรรค์นะคะ ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าอาจจะเป็น dreamer นะ เพราะว่างานของคุณจำเป็นที่จะใช้ตรงนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วอะ มันอาจจะมีความจริงอีกหลายด้านที่ ยังมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นให้ใช้สิ่งเหล่านี้เข้ามาประกอบกับ งานของคุณด้วยนะคะ แล้วจะทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จมากขึ้น โอเค นี่ก็เป็นสำหรับเพื่อนๆชาวกองที่สองนะคะ ในหินสีเหลือง ถ้าหากมีการผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอให้เพื่อนๆได้แต่พลังดีๆนะคะ กลับสู่ตัวเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวหินสีขาวนะคะ กล่าวคำถามงานของคุณจะรุ่งไหมนะ เปิดไพ่เพิ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะ เป็น Five of Pentacles นะคะ คุณก็เป็นคนที่ทำงานโดยสู้คนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สู้คนแบบนั้นไปต่อสู้กับเขานะ ไม่ใช่ เป็นคนทำงานโดยไม่เหน็ดไม่เหนื่อย เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนคนอื่นยอมแพ้ไปแล้ว แต่คุณจะสู้จนคุณ ถึงวินาทีสุดท้ายเลยอะ แบบนั้นอะ คือไม่ยอมที่จะถอยงานตรงนั้นนะ นี่เป็นลักษณะที่โดดเด่นในตัวคุณนะคะ ว่างานนั้นจะให้ผลตอบแทนกับคุณหรือไม่ คุณอาจบางครั้งคุณอาจจะคิดว่าไม่สำคัญนะ แล้วคุณ คุณต้องการที่จะเห็นถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นมามากกว่าตัวเงินที่คุณจะได้ ดังนั้นอาจจะ ทั้ง เรื่อง ความสำเร็จมาก่อนเรื่องเงินที่คุณจะได้รับนะคะ คุณเป็นคนที่มีแนวคิดแบบนี้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขมากกับงานที่ทำ แม้งานที่ทำอยู่ในณเวลานี้อาจจะไม่ได้ให้ผลกำไรกับคุณมากมาย อาจจะไม่ได้ทำให้คุณร่ำรวยเป็น เอ่อ เศรษฐีหรือมีกิจการใหญ่โตนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่นะ แล้วก็ได้ใช้ความสามารถของตัวเองในการที่จะสู้ตรงนั้นนะคะ อย่างไม่ ไม่ถอยไม่ย่อท้อ งานของคุณที่ทำเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีความยากพอสมควรนะคะ ยากที่จะ ทำให้สำเร็จได้ แต่ว่า ความยากตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นความท้าทาย ที่คุณชอบมากในการที่จะทำ เพราะว่าถ้ามันไม่มีความลำบากเนี่ย คุณจะไม่ทำงานในลักษณะนี้ คือต้องเป็นงานที่มีลักษณะถึง เอ่อ ความ ความยากอะค่ะ แล้วก็เป็นงานที่อาจจะคุณจะชอบในการพูดคุยกับคนอื่นด้วยนะ เพราะว่าลักษณะโดดเด่นของคุณก็คือว่าคุณพูดแล้วคนเชื่อถือนะคะ เป็นในลักษณะนี้ถามว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับงานมั่ง งานตอนนี้คุณได้ The World อะค่ะ คือมีความรู้สึกรู้สึกดีมากนะ กับงานที่ทำ บางครั้งอาจจะรู้สึกว่างานมันยากมากแล้วจะทนอยู่นะที่นี้ไปเพื่ออะไรนะคะ อาจจะเป็นจุดที่สิ้นสุดในองค์กรนี้หรือบริษัทนี้ก็ได้นะ คุณอาจจะมีความคิดอยู่ว่าคุณอาจจะจบแล้วกับองค์กรนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนงานนะคะ เพราะว่าคุณได้ The World World มันเป็นแบบเบอร์สุดท้ายก็คือ ยี่สิบเอ็ด ก็คือคุณสุขมาก มีความสุขมาก จนกระทั่งว่าอาจจะต้อง เอ่อ เป็นขั้นสุดแล้วอ่ะ จะต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่าจะทำยังไง จะออกดีไหม หรือว่าจะยังไง อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณได้ เอ่อ Six of Wands กับ Nine of Pentacles นะคะ จาก Five มา Nine นะคะ แล้วก็ยังได้ Six of Wands อีกก็คือตอนนี้มองว่าคุณสำเร็จในองค์กรของคุณแล้วแหละ เป็นอาจจะอยู่ เอ่อ ถ้าไม่สำเร็จในองค์กรก็คือถึงเป้าหมายที่คุณคิดว่าคุณพอแล้วกับสิ่งตรงนั้นนะคะ อยากที่จะให้ออกมาเหมือนตอนนี้คุณอยากที่จะเปลี่ยนงานเลย คืองานที่ทำอยู่อ่ะก็ค่อนข้างดี แต่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะเริ่มท้อนะคะ กับสิ่งที่เข้ามาทั้งๆที่ไม่ได้เป็นเพราะว่างานเปลี่ยนนะ แต่เป็นเพราะตัวคุณเอง ว่าคุณได้ทำงานซ้ำๆเดิมๆ จนรู้สึกว่าคุณน่าจะเปลี่ยนงานเพื่อไปหาอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ ถามว่าจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไหมหัวหน้าไหมนะคะ ตรงนี้ไม่ ไม่ ไม่ได้โชว์นะ เพราะว่าคุณได้ The World ด้วย ก็ Six of Wands นะคะ Nine of Pentacles มันเป็นไพ่แบบสุขสมบูรณ์อะ ถ้าคุณอยู่ที่นี่ต่อไปอะ คุณก็โอเคนะคะ ก็ดี แต่ว่าความคิดในจิตใจของคุณนะ เวลาเนี้ย คุณอยากที่จะ ออกมาค่ะ ยังยังหรือไม่ก็ เอ่อ การสู้ของคุณน่ะมัน การทำการทำงานของคุณน่ะมันพบกับสิ่งที่รู้สึกว่ามันลำบากมากอะค่ะ จนทำความลำบากตรงเนี้ย ถ้ามันเจอหลายๆครั้งอะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันก็ ความท้ออะมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าคุณต้องใช้การแข่งขันด้วยนะ การแข่งขันสูงในงานนะคะ ทำให้คุณก็รู้สึกท้อว่า เอ้ย วันนี้ทำได้แล้วงานต่อไปหรือว่าสเต็ปต่อไปจะทำได้อย่างที่วันนี้งานนี้เคยทำได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นความกดดัน ในการทำงานมีสูงมากนะ แต่ถามว่าคุณมีความสุขไหม คุณมีความสุข เพราะว่าลักษณะการทำงานของคุณเป็นอย่างนี้ คือต้องใช้การแข่งขัน ต้องใช้การสู้นะคะ ต้องใช้ ต้องทำงานที่มันยากๆอ่ะ ลำบากอะค่ะ ถึงจะประสบความสำเร็จได้นะ Four of Wands นะคะ งานของคุณรุ่งแน่นอนนะคะ แล้วก็ จะมีการ คือถ้าให้มองอย่างนี้นะ คุณอาจจะได้รับผลตอบแทนน่าจะเป็นรางวัล อาจจะเป็นโบนัส โบนัสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบ ใหญ่อะเกิดขึ้นนะ เป็นรางวัลให้กับคุณอะเพราะว่าคุณมีรางวัลสองรางวัลแล้วนะคะ The Stars ณ เวลานี้คุณ ถ้าคุณได้รางวัลรางวัลนี้นะ คุณจะคิดว่าคุณน่ะอยากที่จะไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วนะ คืออยากที่จะเปลี่ยนงาน หนึ่ง คุณได้รางวัล เพราะว่าคุณได้เดอะสตาร์ด้วย คุณอาจจะได้ เอ่อ อะไรที่คุณไม่คาดคิดนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งตอบแทนความยากลำบากของคุณที่ผ่านมา คุณจะเป็นดาวเด่นในองค์กรนะคะ สำหรับคนที่เลือก เอ่อ ไพ่ชุดนี้นะ แต่สิ่งตรงนั้นน่ะ อาจจะทำให้คุณคิดว่าคุณได้ถึงจุดสูงสุดขององค์กรของคุณแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณเป็นผู้บริหารองค์กรขนาดนั้นนะคะ หรือบริหารบริษัทหรืออะไรอย่างนั้น แต่จะอยากที่จะเปลี่ยนไปรับ อะไรใหม่ๆนะคะ หาอะไรใหม่ๆทำที่มันผิดแปลกไปกว่าเดิมที่คุณเคยเคยทำ เพราะอย่างที่บอกว่าคุณชอบทำงานในสิ่งที่ยากนะ แล้วคุณถึงจุดเป้าหมายที่คุณสำเร็จแล้ว คุณอาจจะอยากที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ Discernment นะคะ คุณมีศักยภาพในการเห็นการไกลนะคะ หรือว่าการหยั่งรู้ ไพ่กำลังบอกคุณว่าในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอ่ะ คุณได้มอง มองเห็นแล้วว่า มีเป้าหมายที่จะไปถึงจุดนั้นและจุดจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ คุณเห็นเส้นทางของคุณ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยเป็นคนที่สู้ไม่ถอย เพราะคุณรู้ว่าจุดหมายที่อยู่ปลายทางนั้นน่ะคืออะไร คุณมี เอ่อ เหมือนกับคุณมีญาณหยั่งรู้ในใจอะค่ะ อยู่ที่ตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณจะเลือกแบบไหน จะเลือกที่จะอยู่กับงานปัจจุบัน หรือคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ คุณสามารถใช้ญาณหยั่งรู้ของคุณตรงนี้ หรือการมองเห็นการไกลของคุณเนี่ยได้นะคะ เอามาใช้แล้วก็พิจารณาตรงนั้นจะทำให้คุณรู้ว่ารู้ใจตัวเองว่าคุณควรที่จะทำอย่างไรนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นการทำนายของกลุ่มหินสีขาวนะคะ ถ้าเกิดพลังลบเกิดขึ้นต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกท่านได้รับแต่พลังบวกกลับไปนะคะ สวัสดีค่ะ